ในการปักแม่ใบสีนั้นคณะแม่ใบสีนำใบตองปักด้วยเข็มมุดกับเข็มกัดต้องธรณีสารบัดนี้จะได้ทำพิธีการถอน นะครับ ให้เป็นมงคลณมณฑลพิธีแห่งนี้พระพุทธัง เปิดพระธรรมังเปิดพระสังฆังเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดบารมีมหาบารมีเปิดสู่มณฑลพิธีแห่งนี้นะการบัดนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ ลำดับต่อไปเจ้าพิธีพราหมณ์จะได้ประกอบพิธีไหว้ครูจะได้ขอกราบเรียนเชิญท่านหม่อมราชวงศ์นะครับวัยวัฒน์นะครับและผู้มาร่วมงานใส่พานครูให้หน่อยนะครับตามกำลังศรัทธานะครับนำปัจจัยใส่พานครูเพื่อจะได้เริ่มเข้าสู่การประกอบพิธีพราหมณ์เป็นลำดับต่อไปนะครับ อิมินา สการเรนะพุทธังปุเช มะ อิมินา สการเรนะธัมมังปุเช มะ อิมินา สการเรนะ สังฆังปุเชมะ พุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาประติบูชายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมัง นามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บูชาคุณพระไตรรัตน์ศาสดา ผู้ประกาศพุทธธรรมยาน ราลึกถึงคุณบิดา และมารดา
ครับ
ไหว้ครูบา
หลวงปู่เฉลิมวัดพวงนิมิตนะมาถึงแล้วนะครับ
อาจารย์ทุกแหล่งล่า ขอพรพระอิศวรพระพรหมา องค์พระวิษณุเทวาครูอาจารย์ ไหว้ฤาษีทุกทิศมงคลคุณ
ครับนะหลวงปู่เฉลิมวัดพวงนิมิตนะสระแก้วฮะ
ผู้การุณปัทเวศวิเศษสาร
ท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับรถท่านทะเบียน
ไหว้ครู
6275 นะครับ
โหราศาสตร์ผู้ทรงญาณ
นะหลวงปู่เฉลิมมาวัดพวงนิมิตนะ
บูชาครูโหราจารย์ในพิธี เคารพครูปีพาทระนาทอง
กราบหลวงปู่ครับ
ทั้งครูกองรัมมนาภาสุขี
ครับหลวงปู่เฉลิมวัดพวงนิมิตนะครับ
บูชาครูกาบกรครูกวี ในดิถีอินพรหมยมนา ไหว้ครูรำไทยในสยามครูเริกยามครูราครครูคนดังขออัญเชิญประทับเทียบเคียงบัลลังก์
หลวงปู่เฉลิมนะครับนะหลวงพ่อรวยนะครับนะหลวงพ่อรวยวัดป่ามหาลาภนะครับ
เป็นพลัง บารมีสีแผ่นดิน ไหว้ครูหมอครูยาไทยครูภาษา มโนราครูใหญ่ในสยาม ไหว้ครูทั้งทุกแขนงทั่วทุกนาม ไหว้ครูทั้งสามโลกามาอวยชัย ไหว้วอนขอพรทุกแดนราทั่วฟากฟ้าพระสุธาที่อาศัยบรมครูผู้ทรงเวทจอมเทพไทยสุราไรพิมานแมนแดนบุญคุณ
ครับหลวงปู่เฉลิมฮะ
ขอน้อมนบเคารพคุณแผ่นดินสยามอินเทวามหากษัตริย์
นะ
ทั้งครูสวดอุปชาและครูพัก
หลวงพ่อ รวยนะครับนะแล้วก็นะพระอาจารย์บุญธรรมนะครับพระอาจารย์ต้อม
แจ้งประจักษ์เจนจบครบทุกทาง อาจพลั้งผิดด้วยประมาทขาดโมหัน
นะเขากราบหลวงพ่อเฉลิมนะครับ
ขอครูท่านโปรดอภัยให้ธนาด้วยดวงจิตพร้อมสัจจะวาจาโปรดเมตตาบารมีศรีสุขเอ่ย
นะหลวงปู่เฉลิมวัดบวรนิมิตสระแก้วฮะ
ตามตำรับเรียนรู้ไหว้ครูก่อนขอยอกรประนมก้มเกศา ตามดอกไม้ธูปเทียนที่เรียนมาขอบูชาโดยกำหนดตามบทก่อนทั้งผู้ร้องผู้แร่ที่ศักดิ์สิทธิ์ทั่วทุกทิศได้เมตตามาสั่งสอนอักขระวรรณยุกต์ครบทุกตอนตามบทกลดีๆที่เรียน
มนปัญญานุยุต
นะเจ้าคุณน้อมนะครับนะเป็นประธานจุดเทียนชัยนะครับ ในพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล
พนมมือไว้นะช่วงที่พระเดชพระคุณ
ของพระอาจารย์ต้อมนะครับ รูปเหมือน
ท่าน
พระอาจารย์บุญธรรม
พระบุรพาคณาจารย์
หรือพระอาจารย์ต้อมนะครับ
นะท่านได้จุดเทียนชัยพวกเราก็พนมมือไว้
วันนี้เสกในสิมนะครับ
ไปแล้วท่านเจอมือเปล่านะจุดถึงให้อาจารย์ได้เลยครับ
นะ เทียนชัยได้ถูกจุดขึ้นแล้วนะครับ
นิมนต์พระอาจารย์สวดพระคาถาจุดเทียนชัย
นมัสสิตวาอิสีสิทธิโลกนาถังปูอาจาริยังจงมาประสิทธิเม ทุติยัมปินมัสสิตวาอิสีสิทธิ
ครับ ลำดับต่อไป
โลกนาถังปูอาจาริยังจงมาประสิทธิเม
ขอเรียนเชิญ ท่าน
นมัส
ดร.ทิติชัยนามจุดเทียนวิปัสสีและโสรตยานครับผม
ตติยัมปินมัสสิตวาอิสีสิทธิ โลกนาถังปูอาจาริยังจงมาประสิทธิเม พุทโธ ตพัญโย ตยาโน ธัมโม โล กุต ตโร
ครับขอเรียนเชิญดร.
วโร
วิจิตรชัยนามนะ
สังโฆ
จุดเทียน
มะ
วิปัสสีและสวมพยาซ้ายขวาขอเรียนเชิญครับผม
หา ลาโท จา อินเจ ตังรัตนัต ยัง เอ ตาสา นุภา เว นะ สัพพทุกขา อุปัตถวา อันตรายา
ครับนะหลวงปู่เฉลิมวัดพวงนิมิตรสระแก้วฮะนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ
ครับลำดับต่อไป
หลวงพ่อรวยนะครับ
ขอเรียนเชิญ พลตรีหม่อมราชวงศ์ วัยวัฒน์จักรพันธ์จุดเทียน น้ำมนต์ขอเรียนเชิญครับผม
วัดป่ามหาลาภบุญญาแสงวนารามนะครับยังอยู่สระแก้วเหมือนกันฮะ
เรียกรายนาม9 คนนะ ชื่อคุณนายคุณนาย เรียกมารอเลยครับ ไปหาคุณนายเลย คุณนายเลย
เดี๋ยวผมไปเล่มหนึ่งแล้วกันเล่มหนึ่ง
ครับ ไม่ครับใครจะเป็นตัวแทนท่านชายจุดเทียนด้านในอีกสัก
9 ท่านนะ
ครับพระเกจิอาจารย์นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ
ขอรายชื่อ เจ้าภาพที่จะจุดเทียน
รอบสิมฮะ
อาบน้ำมนต์ทั้ง9ท่านนะครับ
ด้านในนี่เลยครับท่านจุดเลยครับผมขอเทียนจำนวน ได้ ครับขออนุญาตไปก่อน นะครับ
จุดประธานนี้ก่อนเด้อที่จุดประธานนี้ก่อน เอาเชิญ
ครับอันนี้เขาเรียกว่าเทียนส่องธรรมปกติเราจะมีตู้พระธรรมนะครับอาจารย์
ชนวนมานี่หน่อยพี่ น้อยพี่น้อยเอาให้ประธาน
มาที่ตรงนี้ด้วยแต่เผอิญอาจารย์ท่าน บอกว่าเลยใช้เทียนสองดอกเป็นเทียนส่องธรรมนะครับ
ตรงนี้ก่อน เชิญครับท่าน จุดแล้วไม่ต้องไปดับจุดไปแล้วอ่ะ
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะพุทธาภิเสกังภูธมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริตัง พุทธาภิเสกังภูธมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินา
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติตาทาเทวมนุสสานังพุทธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก ริโกเอหิปันติโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตังโพ
ทีนี้ นะครับในอนาคตวันนี้ฝรั่งมังค่านะครับ ดาราฮอลลีวูดต่างๆ ต่างลงมาปฏิบัติธรรมนะครับ มีค่าใช้จ่ายจำนวนมากมาย แต่ว่าวันนี้นะครับ เราคนไทยนะฮะบวชฟรีร่วมงานฟรีนะฮะมีวัดอยู่ตรงกลาง เรามีของดีอยู่ใกล้ตัวหมด